สวัสดีครับเพื่อนๆภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้เสนอตอน HIRAGANA 練習ฝึก HIRAGANA กันอีกนะครับก็จะเป็นโดบุสึอิกิโมโนะ4ตอนที่4แล้วบุสึอิ HIRAGANA を鉛筆でなぞりましょうนะครับก็เตรียมกระดาษปากกา มาฝึกคัดลายมือด้วยกันเริ่มต้นจากตัวนี้เลย ขีดซ้ายไปขวา2ขีด ตัวนี้ออกเสียงว่าโคนะครับตัว y อันนี้ออกเสียงว่าโทนะครับแล้วก็ขีดซ้ายขีดขวาพอๆโอ้ยมือสั่น อันนี้ออกเสียงว่าลินะครับรวมกันแล้วจะเป็นโคโทริ โคโทรินะครับก็คือนกตัวน้อยๆแบบนี้ญี่ปุ่นเขาเรียกโคโทริ นะครับโคแปลว่าเล็กหรือเด็กโทริก็คือนกนะครับไปต่อ ซ้ายไปขวาตัวบวกนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นดอเด็กเนาะ อันนี้อ่านออกเสียงว่าอะนะครับแล้วก็มีหูแล้วก็แลบลิ้น แบบนี้ อันนี้อ่านออกเสียงว่าฮินะครับแล้วก็เลข7แล้วก็เป็นตัวซุแล้วก็ม้วนเข้ามาเหมือนเลข3นะ อันนี้จะเป็นลุอ่านออกเสียงว่าอาฮิรุนะครับอาฮิรุแปลว่าเป็ดบ้านตัวแบบนี้เลยเป็ดกับกับนะครับ ต่อไป 4กับหัวมาอีกแล้วตัวนี้น่าจะอ่านออกกันละมั้งคะ นะครับ แล้วก็ลูกตาเลข7เป็นตัวอื่น อันนี้ออกเสียงว่าเอนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเลข3แล้วก็มีหางเข้าไปเป็นลูก ออกเสียงว่าคาเอรุ คาเอรุนะครับแปลว่ากบ นั่นเองตัวนี้เอาบนะครับ ต่อนะอู้ตัวนี้ชื่อยาวจัง ซีกับหัวออกเสียงว่าคะ นะครับ แล้วก็เลขบวก แล้วก็โคะมาวางใกล้ๆก็จะเป็นทะ ตัวนี้ตัวซื้อเนาะหลายคนน่าจะอ่านออกแล้ว ตัวนี้ยากนิดนึงนะครับตัวมุ ก็คือขีดลงมาเป็นมอม้าตวัดขึ้น แล้วก็ขีดปิดนี่ครับมุนะครับ ขีดซ้ายขีดขวาผอมๆเป็นตัวลิ อ่านออกเสียงว่าคาตาซึมุริ คาตาซึมุรินะครับก็คือหอยทากนี่เองเนาะ สุดท้ายเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเหมือนเม่นนะเนาะ เขียนว่าฮะ แล้วก็ลิ ขีดซ้ายก่อนนะตวัดขึ้นนิดนึงแล้วก็ขวาลง เนะขีดตรงก่อนเลข7ซื้อไป ม้วนเนะนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือซุ มี2ขีดจะเป็นเสียงขุ่นเป็นสึ นะครับแล้วก็7มอม้า ปิดท้ายคือมิอ่านออกเสียงว่าฮาริเนซึมิ ฮาริเนซึมินะครับฮาริก็คือเข็มแบบนี้นะมันจะมีเข็มเนซึมิก็คือหนูหนูเข็มก็คือแม่นั่นแหละนะครับ โอเคสุดท้ายออกเสียงด้วยกันอีกรอบหนึ่งเนาะ นกตัวน้อยๆ โคโทริ เป็ดบ้าน อาฮิรุ กบ คาเอรุ หอยทาก คาตาซึมุริ แล้วก็ตัวเม่นนะครับฮาริเนซึมิ โอเคเก่งมากครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องการคัดลายมือเพราะว่ามันก็เป็นพื้นฐานที่จำเป็นจริงๆเราจะได้อ่านออกเขียนได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆที่กดถูกใจแล้วก็แชร์แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะเนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวว่ามาตักบ๊ายบาย